ในปี สองพันสิบเก้า ทางเกมการีน่า ฟีฟาย ได้สร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาในเกมที่มีชื่อว่า ดี เจ Alok ต่อให้เขียนใน Google ว่า Alok ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รูปที่เป็น Alok แบบ Free Fire ล้วนๆเลยนะครับทุกคนต่อให้มีรูปเนี่ย รูปก็จะเป็นรูปของ Free Fire แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีใครใช้ตัวละครนี้แล้วตั้งแต่ที่เจ้าตัวละครใหม่นี้เข้ามา ตัวละครที่มีชื่อว่าโครโนซึ่งเขานั้นมี skill ที่โกงกว่า alok และโหดกว่าด้วย เขาจึงไม่ใช้ alok กันแล้ว เอาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็รู้กันแล้วนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบใช้ alok กันแล้วนะครับ เนื่องจากโคโนเนี่ยมี skill ที่โกงกว่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะลองเล่น alok เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อทำการ bye bye alok ของเรานะครับ alok ก็ได้ให้ความสนุกของเรา คือให้ความสนุกเราตั้งสองปีเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ alok จริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมสีสี่ส่งท้าย alok แล้วนะครับ ทุกคนมาเราจะดูกันนะครับว่าจะได้ชนะหรือจะแพ้นะครับ ทุกคน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคือเมื่อเราเปิด alok มาแล้วเจอโคโน่เนี่ยคือส่วนใหญ่ก็จะโดนโคโน่ตบตายเลยนะครับ ทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียใจมากเลยนะครับสำหรับ alok นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เลยจะเล่น alok กันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนก่อนที่จะไปเล่นโคโน่ <laughs> ก็นะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับจะรอดไหมไปดูกัน ก็นะครับตอนนี้ก็นะครับวิ่งแล้วนะครับขอให้ศัตรูเนี่ยเราจะดูกันนะครับว่าศัตรูจะใช้โคโน่ไหมเราจะตบโคโน่ลงได้ไหมครับตอนนี้นะครับ เราไปดูกันครับ ตอนนี้คือเราจะบุกไปกลางเลยนะครับเราจะไม่กลัวศัตรูโดยเด็ดขาดนะครับเรามีพลังของ alok อยู่นะครับ alok ต้องชนะตอนนี้ครับผมเห็นศัตรูแล้วครับทุกคนนี่มากันทั้งตี้ครับทุกคนมากันทั้งตี้ตอนนี้นะครับกด skill alok ไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ครับยิงยิงยิงนี่นะครับ alok ก็สุดยอดมากเลยนะครับทุกคน เราจะยิงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเราจะไปจากอีกฝั่งด้วยเราจะไม่กลัวนะครับ เราโชว์พลังหมัดของ alok นะครับทุกคน เฮ้ย ตอนนี้นะครับคือ โอ้โหตอนแรกชนะไปอย่างสวยเลยครับทุกคนโดนตี้รัดไปหมดเลยนะครับทุกคนสุดยอดไปเลยครับทุกคน ก็นะครับ alok ก็สุดยอดมากเลยนะครับทุกคนคือดูเหมือนว่าเกมนี้ศัตรูจะไม่มีโคโน่เนาะทุกคนหรือเขาไม่ใช้ก็ไม่รู้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็นะครับเราจะบุกไปตรงกลางเลยนะครับตอนนี้นะเราจะไม่กลัวเลยนะครับคือจะไม่ตัดออกนะครับตายก็คือตายบุกไปเลยครับทุกคนเราจะไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังจะบุกไปอย่างที่แบบไม่กลัวอะไรเลยนะครับทุกคนเพราะเราก็แบบโหดอยู่แล้วนะครับเออทุกคนครับผมอยากจะรู้ครับว่าทุกคนเนี่ยสอบกันยังครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้จะสอบกันแล้วอะครับทุกคนได้สอบกันบ้างยังครับทุกคนช่วยบอกผมหน่อยนะครับทุกคน อยากรู้ครับทุกคน เฮ้ยมาทั้งตี้มาทั้งตี้ครับทุกคน เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเราจะรอดไหมเฮ้ยมันโดนยิงหัวไม่ได้ว่ะทุกคน เอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่อง ก็นะครับตี้เราก็ยิงเขาไปอย่างเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ชนะไปอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่หลายๆโรงเรียนเนี่ยเขาสอบกันนะครับทุกคนของผมก็สอบเสร็จไปไม่กี่วันที่แล้วเองนะครับทุกคน เกมนี้เราก็จะเล่นปืน เอ็ม พี ไฟว์ เหมือนเดิมนะครับทุกคน ใครชอบเล่นปืนอะไรก็เม้นมาด้วยนะครับและถ้าชอบก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับตอนนี้คือเสียดายนะครับศัตรูไม่เล่นโคโน่ก็เลยอดสู้กันสูสีเลยนะครับคือโคโน่ วี เอส alok นะครับทุกคน คนส่วนใหญ่เนี่ยคือชอบเรียกตัวละครนี้ว่า alok เนาะ ซึ่งมันก็เป็นชื่อที่อ่านอย่างถูกต้องแล้วเนาะแต่บางคนก็เรียกแอล็อกนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าทุกคนเรียกยังไงก็เม้นกันมาด้วยนะครับว่าทุกคนชอบเรียกตัวละครนี้ด้วยชื่อไหนครับทุกคนหลายชื่อเหลือเกิน แต่โคโน่นี่คือชื่อจริงก็คือคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งเป็นนักบอลใช่ไหมครับหลังจาก collaboration นี้เขาก็ได้มีชื่อว่าโคโน่ในเกมนี้นะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นชื่อที่เฟี้ยวมากเลยนะครับ ซี อาร์ เจ็ด โคโน่นะ ทำไมถึงหาศัตรูไม่เจอล่ะครับเนี่ยทุกคน อ้าวทุกคนศัตรูคือ หรือว่าศัตรูเขาจะแบบ เฮ้ยเหมือนมันมาแบบอ่อนให้สองเกมอะไรแบบเนี้ย เอาเรื่องว่ะทุกคนแต่งตัวเหมือนกันด้วย จะอ่อนให้เราสองเกมว่ะทุกคน แบบที่เคยเจอแบบ แกล้งไม่มีเน็ตอะไรแบบเนี้ยแล้วจะอ่อนให้สองเกมเว้ยอ่อนให้สามเกมอะไรแบบเนี้ยคือเราเจอแล้วนะครับตอนนี้ดูกันว่าเราจะเอารอดไหมครับศัตรูนี่ดูๆแล้วก็ค่อนข้างจะโหดอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะเอาลงไหม เขาจะอ่อนให้เว้ยทุกคนสนุกแล้ว คือตอนนี้ก็จบไปสามตาแล้วเนาะ เราจะดูกันครับระดับผมเนี่ยคือชิวๆเลยนะ จะอ่อนให้ขอไปคนเดียวก็ไหวครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาเล่นแบ็กต่อคู่กับเปิดโคโน่แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะเปิดหรอกมั้งทุกคน แล้วทำไมเขาไม่ขยับวะทุกคนงงนะ หรือคือมาเพื่อตายเนาะ <laughs> เนี่ยทุกคนมันไม่ขยับอ่ะ มันมาเพื่อตายอย่างเดียวเลย โคตรงงอ่ะทุกคน เฮ้ยคือมันมาเพื่อตายว่ะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรครับก็คือไม่ได้เจอไม่ได้เจอโคโน่แถมศัตรูที่มานี่ก็ค่อนข้างจะชิคเก้นมากเลยนะครับคือเขามาเพื่อตายนะครับคือก็นะครับจบกันไปแล้วนะครับ alok ก็ชนะเหมือนเดิมครับ alok ก็เก่งนะครับสำหรับคนที่เอา alok ไม่ทันนะครับก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยครับสู้ๆต่อไปนะครับ alok ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สุดยอดมากเลยนะครับทุกคนก็นะครับชอบมากเลยนะครับแต่คนที่คุมนี่คือโคโน่เนาะเนื่องจากเขาก็ทั้งวิ่งเร็วนะครับแต่ alok นี่ก็ถือว่าไม่เร็วนะทุกคน alok ก็สุดยอดมากเลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาละไปละบ๊ายบาย